สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะฮะ คิดจะออกรถยนต์มือ 2 คิดถึงมะยูสคาร์นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมอยู่กันที่เดิมเลยนะครับ SP Center Car ของเบ้งนะครับรายเสรีไทย 70 นั่นเองนะครับ วันนี้จะพามาดูรถครอบครัว7ที่นั่งนะฮะ ใครที่แบบดูคลิปนี้บอกได้เลยว่านะครับได้สิทธิพิเศษกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับว่าผมจะมาลดราคานะจากคันนี้ ตอนแรกขายอยู่ที่ 845,000 บาทนะครับวันนี้นะครับใครดูคลิปนี้นะครับลดไปเลยนะครับอีก 20,000นะครับเหลือ 825นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว ISUZU MU-X นะคันนี้นะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเจ้าตัว MU-X คันนี้น่าสนใจไงนะครับคันนี้จะได้เป็นรถปี 2017 นั่นเองนะครับได้เป็นตัวเครื่อง 1.9 นะครับ DDI Blue Power DA DVD Navigator นะครับปี 2017 นั่นเองนะครับไมล์ 70,000 กว่าโลนะครับราคาผมเปิดขายอยู่ที่ 825,000 บาทเท่านั้นนะครับ 825,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับตัวนี้ สวยนะบอกได้เลยผมขับไปต่างจังหวัดมาแล้ว ใช้ดีมากนะทั้งช่วงล่างนะครับสมรรถนะทางรถแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับนี่จะได้เป็นตัวเครื่อง 1.9 150 แรงม้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Daytime Running Light นะครับนะ ในส่วนของตัว นะครับกระจังหน้านะครับ2ชั้นแบบนี้เลยนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสวยๆกริบๆรัดด้วยกับล้อนะครับแลนโซ่นะฮะนี่ขอบ 20 นะฮะคันนี้นะฮะเป็นยางขอบล้อขอบ 20 เลยนะฮะลูกค้า นะเป็นสี two-tone แบบนี้ดิสเบรกแล้วนะครับยางจะได้เป็นยางปี 2020 นะฮะ สวยๆนะครับดูช่วงล่างนะฮะลูกค้านี่เซ็ตมาให้ใหม่แล้วนะฮะ กิบบันไดข้างนะครับเดิมๆกระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจ smart keyless นะฮะดิสเบรก4ล้อนะครับ ไฟท้ายนะครับ LED แล้วนะครับรถจะได้เป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่เลยสวยๆกริบๆใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ0843848404 นะครับดูภายในนะฮะ สวยมากนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะลูกค้าเดิมๆกริบๆเลยนี่เลยนะครับ นะฮะเบาะ3แถวนะครับมีจอตรงกลางมาให้นะครับ นี่นะครับขนาด 10.5 นิ้วเบาะสามารถพับราบได้เลยนะครับ นี่เลยนะก็ใครสนใจนะครับ0843848404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ มาดูภายในกันนะฮะในส่วนตัวภายในนะครับก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะฮะ คือคันนี้บอกตรงๆนะ สวยจริง ๆ ลูกค้าไมล์70,000กว่าโล แล้วก็สภาพรถกริบมากนะ ไม่ได้อวยเลยนะฮะลูกค้าไม่เชื่อเข้ามาดูก่อนได้เลยนะครับ นี่ สวย ๆ เลยนะครับ เป็น push start กุญแจ smart entry keyless นะครับเบาะไฟฟ้าคุณ เอ้ยเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ วอลเล multifunction cruise control นะครับ นี่ L Auto นะครับ ตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด นะครับ 1.9 ลิตร 150 แรงม้านะครับ ก็ ฝากด้วยนะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับนะเจ้าตัว ISUZU MU-X 1.9 DA DVD Navigator นะครับ ปี 2017 คันนี้นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ เพียง 200 เอ้ย200 825,000 บาทเท่านั้นนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ 15,000นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะส่วนวันนี้ สวัสดีครับ